สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างนะครับไอตัว อินเทอร์เน็ตอะแดปเตอร์นี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะมีสองตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวถูกนะครับ ถูกถูกตัวนี้ก็จะเป็นของ Ugreen นะครับ ก็จะดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ นะครับ จะแพงกว่านะครับ ดูสายนะครับ สายเล็กกว่าสายใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวตัวถูกก่อนนะครับ ที่มารีวิวนี้นะครับ จะให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ ของตัวแปลงอินเทอร์เน็ตเป็น ยู เอส บี เป็นอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ ที่ใช้กับตาเทพนะครับ ว่าของถูกนะครับ จะเกิดอาการอะไรขึ้นนะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ ผมเสียบแล้วนะครับ ผมลงติดตั้งมัน Connect ไอ พี มันเรียบร้อยแล้วนะครับ มันขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมันทำงานครับอ่ามันทำงานเรียบร้อยนะครับ auto การทำงานเมื่อเสียบแล้วเมื่อเราตั้งค่าแค่ครั้งเดียวมันจะทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างตรงนี้นะครับ วางก่อนนะครับนะครับ ดูนะครับ มันจะเกิดการ delay อยู่หน่อยนึงนะครับ อย่างอย่างนี้ผมเลื่อนเลื่อนแล้วนะครับ เลื่อนออกมาแล้วนะครับ นะครับ มันจะช้ากว่านิดนึงเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับ มันเพิ่งจะมีนะครับ ผมเอานิ้วออกไปแล้วมันเพิ่งจะออก คือมันจะเกิดการ delay นะครับ ช้ากว่านิดนึงนะครับ ผมแต่ถามว่าถ้าใครไม่ซีเรียสไม่อะไรเงี้ย ก็ใช้งานได้นะครับ เนี่ยครับ มาดูภาพมันก็จะเกิดอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไปช้าๆหน่อยเห็นไหมครับ ดูที่เมนบอร์ดครับกว่ามันจะมาเห็นไหมครับ มันจะช้านิดนึงเวลาเราคลิกไปไหนเห็นไหมครับลองดูครับเนี่ยกว่ามันจะไปตามเราเนี่ยต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันเกิดการ delay นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากการเดินทางของสายไฟที่มันมีขนาดเล็กไปและมันราคาถูกนะครับ แล้วลองมาดูนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอันนึงนะครับ เป็นของ Ugreen นะครับ ที่คุณภาพที่มันดีขึ้นมาหน่อยนะครับเอาออกก่อนนะครับนี่ครับเอาออกก่อนนะผมเอาของ Ugreen มาใส่นะครับนะครับเสียบเข้าไปนะครับแต่รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะทำงานเหมือนกันปกตินะครับ แต่ผมวางไว้ก่อนนะครับทำงาน auto เหมือนกันนะครับ เมื่อเราตั้งค่าไว้แล้วนะครับสักครู่หนึ่งพอผมใช้สองอันนะครับ มันก็เลยนี่หน่อยนี่ครับ มันทำงานแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ มันจะไวกว่านะครับ เราจะคลิกไปที่ไหน มันก็จะไม่เกิด delay นะครับ นะครับ ดูเอามือออก เอามือเข้านะครับ มันจะวิ่งนะครับ ตามได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่คนที่ชอบนะครับ ถ้าใครมีงบขึ้นมาหน่อยก็จัดที่มันดีขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ มันก็จะทำให้เราทำงานนี่ไวขึ้นเห็นไหมครับ ภาพมันก็จะแบบการเดินทางของไฟมันน่าจะเสถียรขึ้นนะครับ มันใหญ่กว่ามันก็เลยทำให้ไปตามสิ่งที่เราต้องการนะครับ ไวขึ้นนะครับ นะครับผมเอามาให้เห็นนะครับ ตามนี้ครับผมวันนี้คลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ